ผลสำเร็จการนำระบบส่งเสริมการเกษตรไปขับเคลื่อนงาน สำนักงานเกษตรอำเภอนาน้อย ได้นำระบบการฝึกอบรมและการเยี่ยมเยียนเกษตรกร ที แอนด์ วี System มาใช้ในงานส่งเสริมการเกษตร ประกอบไปด้วย การถ่ายทอดความรู้ Training อบรมถ่ายทอดความรู้วิทยาการใหม่ๆ หรือแนวความคิดการทำเกษตรผสมผสานให้แก่เกษตรกร เพื่อพัฒนาให้เกษตรกรปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้เกิดการยอมรับการเปลี่ยนแปลง การสนับสนุน Supporting มีการสนับสนุนการผลิตปัจจัยการผลิตในการปรับเปลี่ยนจากการปลูกพืชเชิงเดี่ยว เป็นไม้ผลไม้ยืนต้น รวมถึงวัสดุในการแปรรูปผลิตภัณฑ์การเกษตร การเยี่ยมเยียน Visiting มีการเยี่ยมเยียนเกษตรกรที่ได้รับการปรับเปลี่ยนจากการปลูกพืชเชิงเดี่ยว ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ เป็นไม้ผลไม้ยืนต้น เพื่อสร้างการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และการสำรวจรูปแบบการทำการเกษตรที่มีการปรับเปลี่ยนระบบการเกษตรในพื้นที่ การนิเทศงาน Supervision มีการนิเทศงานเจ้าหน้าที่เพื่อติดตามการดำเนินงานในพื้นที่ว่ามีความสำเร็จเป็นไปตามวัตถุประสงค์และมีประสิทธิผลหรือไม่ รวมถึงการจัดการข้อมูล Data Management การจัดการข้อมูล การวิเคราะห์ และการจัดทำแผนยุทธศาสตร์พัฒนาการเกษตรระดับอำเภอ เพื่อใช้เป็นประโยชน์ในการจัดการและพัฒนาให้ตรงตามเป้าหมาย ข้อมูลจากการขึ้นทะเบียนเกษตรกร สาม ปีย้อนหลังพบว่า เกษตรกรในพื้นที่อำเภอนาน้อย มีจำนวนพื้นที่ในการปลูกพืชเชิงเดี่ยวที่เป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ลดลงทุกปี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวนพื้นที่ เก้าหมื่นแปดพันสี่ร้อย ไร่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวนพื้นที่ แปดหมื่นห้าพันแปดร้อย ไร่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวนพื้นที่ แปดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ไร่ และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คาดการณ์การปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์จะมีเนื้อที่เพาะปลูกลดลงจากเดิมร้อยละห้า จากผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น ระบบส่งเสริมการเกษตร เป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนการดำเนินงานต่างๆ ตามนโยบายภาครัฐอย่างเป็นรูปธรรม ให้เกิดผลสำเร็จ และได้มีการปรับปรุงและพัฒนาระบบให้สอดคล้องกับสถานการณ์ด้านการเกษตรในปัจจุบัน สำนักงานเกษตรอำเภอนาน้อย เล็งเห็นถึงเป้าหมายสำคัญในการจัดทำแนวทาง การลดพื้นที่ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ของเกษตรกรในพื้นที่ โดยมีเป้าหมายส่งเสริมอย่างเป็นรูปธรรม ได้แก่ หนึ่ง เกษตรกรได้รับการส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้การพัฒนาด้านการเกษตร สอง เกษตรกรได้รับการส่งเสริมองค์ความรู้ ทักษะในการประกอบอาชีพ และสนับสนุนปัจจัยการผลิตในการปรับเปลี่ยนจากพืชเชิงเดี่ยว เป็นเกษตรผสมผสาน หรือไม้ผลไม้ยืนต้น พร้อมสนับสนุนโครงการพัฒนาตามศักยภาพของพื้นที่ และบูรณาการกับหน่วยงานภาคีที่เกี่ยวข้อง สร้าง เสริม และยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรในระดับต่อไป